กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ที่เคารพรักทุกๆท่านค่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ <laughs> มือหนึ่งจับกล้องค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เช้านี้ก็โอ้คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ บ่ได้มาพบมาพ้อมันก็สิมึงเป็นเงียบๆเหงาๆเกินไปเนาะพี่น้อง <laughs> ยายเพ็ชรก็เลยได้ ขออนุญาต มาพูดจา มาเว้าจาจี้โจยนำพ่อแม่พี่น้อง มีเรื่องราวบ้านศรีวิไล เรื่องราวน้องธิดาลาว พอได้มาเว้า มาจาสู่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำกันค่ะ บ้านศรีวิไลนะคะโดยการนำของแม่ทัพ แม่ผึ้งศรีวิไลค่ะ <laughs> แม่น้ำผึ้งแม่ทัพใหญ่แห่งบ้านศรีวิไลค่ะ ยายเพ็ชรก็ได้ยิน อันเข้าข้างๆหูนะคะ <laughs> ตอนไปไลฟ์สดอยู่นอนนายามมื้อแลงค่ะ ได้ยินแม่ผึ้งก็แล้วก็พ่อภูนะคะ แล้วก็ทีมงานบ้านศรีวิไลนั่นละเพิ่นเว้ากันนะคะโดยเฉพาะ แม่ทัพใหญ่นะคะแม่ผึ้ง ได้มีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์งานใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ คือได้พากันวางแผนไว้ว่า สิมี ช่วงพิเศษ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งว่าซั่นค่ะถ้าเป็นไปได้ว่าซั่นนะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่คืออิหยังอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนี่ก็คือ เป็นการแสดงพิเศษ ประมาณว่าก็จะเป็น ลำเรื่อง ลำต่อกล ลำซิ่งแล้วก็จะมีการแสดง แบบตลกตลกนะคะ แล้วก็ จะมีทีมงานบ้านศรีวิไล ทุกๆคนน่ะนะคะที่จะได้เป็นตัวประกอบหรือว่าองค์ประกอบแต่ว่าหลักๆนี่ก็จะเป็นนักร้องของบ้านศรีวิไลอยู่แล้ว ก็จะเป็นแม่เจี๊ยบนะคะหมอลำเจี๊ยบศรีวิไล ก็สิเป็นไอเคศรีวิไล หมอลำ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายค่ะ <laughs> สุดยอดเท่านั้นค่ะคู่นี้ เอ่อแม่เจี๊ยบนะคะรับน้องได้บ่นะไปพากันเปิดฟังติดตาม กดไลค์กดแชร์ซอย แม่เจี๊ยบเฮาเด้อค่ะ แล้วก็หมอลำเคนะคะหมอลำฝ่ายหญิงฝ่ายชาย แล้วก็จะมีหมอลำลูกหมอลำอีกสองเอ่อหลายคนค่ะลูกหมอลำอีกอะ มี น้องปรารถนาศรีวิไล นะคะแล้วก็ พี่ไอ้ศรีวิไล แล้วก็ลูกสาวหล่าแห่งบ้านศรีวิไลค่ะ ลิงน้อย <laughs> น้องธิดาลาวค่ะ ธิดาลาวศรีวิไล เป็นนางเอกของหมอลำเพลิน ศรีวิไลพาเพลิน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้พากันเริ่มซ้อมแล้วเดะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ซ้อมกันแล้ว ซ้อมบทแล้ว แล้วก็ซ้อมรำ แล้วก็ซ้อมฟ้อนนะคะ โดยที่ผู้ที่พาซ้อมฟ้อน ฟ้อน ซ้อมรำก็พาซ้อมฟ้อนก็คือแม่เจี๊ยบค่ะ ซึ่งแม่เจี๊ยบเลาสิเป็นคนฟ้อน ฟ้อนงามเนาะค่ะเนาะ สไตล์หมอลำซิ่ง หมอลำกลอนค่ะ แล้วก็ลูกสาวของแม่เจี๊ยบนี่ก็เป็นคุณครู คุณครูสอนฟ้อนค่ะ ลูกสาวแม่เจี๊ยบนี่ก็ฟ้อนงามงามพี่น้องค่ะ อ่อนช้อยบักขนาดเลยค่ะ <laughs> แม่เพิ่นสิไปออกงานหรือว่าออกงานสำคัญหรือว่าโปรเจกต์งานสำคัญสำคัญนี่ก็สิให้ลูกสาวนะคะเป็นคนสอนท่ารำแบบนั้นแบบนี้ เพิ่นก็สิได้มา แล้วก็ได้นำมาถ่ายทอด แม่เจี๊ยบก็ได้นำท่ารำท่าฟ้อนต่างๆได้มาถ่ายทอดให้ลูกๆบ้านศรีวิไลนะคะ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ย โปรเจกต์พิเศษสัปดาห์ละหนึ่งวันนี่ก็คือนี่ค่ะ ศรีวิไลพาเพลินหรือว่าเอ่อลำซิ่งบ้านศรีวิไลประมาณนี้นะคะ ที่ยายเพ็ชรได้แอบแอบได้ยินนะคะได้แอบได้ยินแม่ทัพบ้านศรีวิไลแม่พึ่งค่ะ เพิ่นได้เว้าไว้เนาะเป็นโปรเจกต์ที่จะสร้างความบันเทิงแล้วก็มอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้อง ก็จั่งคอยรับชมคอยติดตามให้กำลังใจบ้านศรีวิไลกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่นานเกินรอค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกันแน่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็คือ องค์ประกอบที่จะเพิ่มขึ้นมาในการที่จะจะแสดงเป็นหมอลำเป็นคณะลำเรื่องต่อกลอนลำซิ่งลำเพลินแล้วก็จะมีหางเครื่อง มีคนเล่นตลก เอ่อ ตลกบ้านเฮาก็ยายสีตึงค่ะ กินขาดแล้วค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องค่ะแม่นบ่ <laughs> ยายสีตึงค่ะเอ่อยายสีตึงว่าเป็นเอ่อเล่นเอ่อสไตล์บันเอ่อสบายๆนะคะโดยแต่ละคนนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะคะ กับบทบาทที่ที่จะได้รับหรือว่าบทบาทที่จะได้แสดงบนเวทีไลฟ์สดของบ้านศรีวิไลนะคะ ได้พูดถึงเรื่องคำว่าเวทีบนเวทีไลฟ์สดของบ้านศรีวิไลทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่น้องคะโดยการนำของแม่พึ่งแม่ทัพใหญ่ของบ้านศรีวิไลก็ได้มีโปรเจกต์เพิ่มเติมว่าสิมีการปรับปรุงบริเวณลานที่ไลฟ์สดนะคะ ตรงบริเวณฉากผ้าแดงๆที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นยามไลฟ์สดยามมื้อแลงนั่นค่ะ ก็คือจะปรับปรุงพื้นบริเวณแถวนั้นค่ะ สิพากันปรับปรุงยกพื้นระดับขึ้นมาก็สิเทปูนขึ้นมาให้เฮ็ดเป็นเวทีว่าซั่นว่า ขยายเป็นเวทีให้มันกว้างขึ้นว่าซั่นค่ะเอ่อแล้วก็เวลาขึ้นแสดง ลูกๆบ้านศรีวิไลหรือว่านักแสดงก็จะได้ขึ้นสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีได้ โดยที่บ่เบียดกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่าแล้วก็ ชุดงามๆแต่ละคนนะคะก็สิบ่ได้เปื้อนขี้ดินนะคะชายกระโปรงชายผ้าอ่าก็สิบ่ได้เปื้อนขี้ดินว่าซั่นว่าเป็นความคิดที่โอ้ มาตรฐานค่ะมาตรฐานยายเพ็ชรชื่นชมค่ะ <laughs> เอ่อก็เป็นการที่สิพัฒนาขึ้นไประดับมืออาชีพนะคะ ซึ่งทุกมื้อนี้เนี่ยก็คือ การขึ้นไลฟ์สดของลูกๆบ้านศรีวิไลการนำเสนอการ entertain หรือว่าการแสดง ก็เข้มแข็งขึ้นนะคะฝึกฝนดีขึ้นเข้มแข็งขึ้น การสื่อสารตอบโต้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่หน้าไลฟ์ก็ทำได้ดีขึ้นได้รับคำชื่นชมตอบกลับขึ้นมาเอ่อ เอออะ feedback ค่ะ feedback ตอบกลับขึ้นมาจาก หน้าไลฟ์นะคะเป็นคอมเมนต์ที่ พลังบวกอีหลีค่ะ เอฟ ซี พลังบวกทุกๆท่านเลยนะคะ ชื่นชมค่ะว่าบ้านศรีวิไล มีพัฒนาการที่ดีขึ้น อย่างดีแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทีมงานฟอร์มทีมงานก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในอนาคตอีกบ่ไกลก็คงสิ คาดหวังว่า คงสิได้มีผลงานต่างๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องมาฝากมาต้อนแล้วก็คงสิมี งานต่างๆเข้ามาเป็นคิวงาน เสริมทัพเสริมความเข้มแข็งให้บ้านศรีวิไลเฮาอีกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งโปรเจกต์ใหม่ที่แม่ผึ้ง แม่ทัพบ้านศรีวิไลที่ได้พูดกล่าวไว้นอกจากว่าจะมี การแสดงลำซิ่งพาเพลินบ้านศรีวิไลเอ่อบ้านศรีวิไลพาม่วนเนี่ยก็คือคุยไว้ประมาณอาทิตย์ละเทื่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือ ในแผนที่แม่ผึ้งวางไว้เนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้ก็จะมีกล้องกล้องละสำหรับไลฟ์อะค่ะ แบบมาตรฐานเลยค่ะ สามารถตั้งไว้ได้หลายๆมุมสิซูมหน้าอีลิงน้อยซูมหน้าแม่เจี๊ยบ สิซูมหน้ายายเพ็ชรจั่งซี้แล้วก็ตัดมาเหมือน เหมือนมืออาชีพอะค่ะมาตรฐานตามนั้นอันนั้นก็คือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ แม่ผึ้งได้วางแผนไว้ว่าอนาคตจะเป็นแบบนั้นก็คงอีกบ่นานเกินรอน่าจะไวๆนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือศรีวิไลพาเพลินหรือว่าศรีวิไลลำซิ่ง ก็บ่น่าจะโดนค่ะบ่นานเกินรอเพราะว่าตอนนี้ก็ได้เริ่มซ้อม ซ้อมลำซ้อมซ้อมฟ้อนกันแล้วนะคะช่วง ยามกลางเวียงกลางเว็นน่ะค่ะเพิ่นก็ได้พากันซ้อมกันแล้วเดะยายเพ็ชรไปแอบเห็นอ่า <laughs> ก็เลยมีโอกาสได้มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังก่อนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ บ้านศรีวิไล วางแผนไว้โปรเจกต์ต่างๆที่คิดคำนวณไว้ วางแผนไว้ว่าสิเฮ็ด สิเกิดขึ้นบ่ได้ ถ้าขาดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี พลังบวกที่อยู่เบื้องหลัง ทุกคน เข้ามาให้กำลังใจ นั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้บ้านศรีวิไลเฮาสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งในอนาคต ซึ่งยายเพ็ชรเองก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับบ้านศรีวิไลนะคะ การเจริญเติบโต มันก็คงจะคอย กินข้าวซุมื้อเด็กน้อยกินข้าวซุมื้อมันก็หั้งสิใหญ่ไปหน้าตั่วแม่นบ่พี่น้อง ปลูกต้นไม้แต่ต้นน้อยๆ รดน้ำพรวนดิน ดูแลรักษา บำรุงรักษา ตามขั้นตอนตามสเต็ป ใส่ปุ๋ยใส่กล้า ใส่ปุ๋ยดอก ใส่ปุ๋ยหมาก ออกดอกออกผล ในที่สุดแล้วมันก็สิออกหมากออกผลให้ได้กิน อันนี้ก็บ่ต่างกัน กับ บ้านศรีวิไลพ่อภูแม่ผึ้ง สิได้พากันฟูมฟัก บ้านน้อยๆค่ายน้อยๆเพื่อก็ให้ค่อยๆก้าวไปแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ คิดว่าสักมื้อหนึ่งต้นไม้ต้นนี้ก็สิแข็งแรงยืนต้นได้ แล้วสามารถออกดอกออกหมากออกผล ให้พ่อแม่พี่น้องได้เก็บอยู่เก็บกินได้ พ่อแม่พี่น้องก็สิ ได้รับความสุขทางกายทางใจ จากบ้านศรีวิไลได้ในอนาคต กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องบ้านศรีวิไลสุผู้สุคนค่ะ สุดท้ายนี้ <laughs> ยายเพ็ชรก็ขอบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ทุกๆท่านทั่วโลกเลยนะคะ ที่ได้ให้ความเมตตาความกรุณา เข้ามาให้กำลังใจบ่ว่าสิทางใกล้ทางไกลนะคะ หรือว่าสิมาหาอยู่ที่นอนนาเลยก็มี เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาด้วยใจอีหลีฮักกันด้วยใจอีหลี ขอชื่นชมแล้วก็ขอคารวะ น้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆคนไว้ณหม้องนี้นะคะ สุดท้ายนี้ยายเพ็ชรก็คงสิพบพ้อพ่อแม่พี่น้องขออนุญาต ไว้เท่านี้ก่อนสุขีมันเสมอมันคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าป่ายายเพ็ชรเด้อค่ะยายเพ็ชรพี่ฟลาย พบพ้อกันไว้เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ